ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทุกวันทุกเวลา พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลากลืนกินสรรพสัตว์ เห็นไหม ชีวิตหนึ่ง ถูกจุดตั้งแต่วันเกิดแล้ว ไม่ไปไม่ไปน้อยลงน้อยลงชีวิตนี้ ด้วยความไม่เที่ยง เอาด้วยความไม่ จริงเนาะ เรียกว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อยู่ในกฎของอนิจจัง เห็นไหม การเกิดขึ้นเนาะก็เหมือนนาฬิกาทราย อ่าหมดลงหมดลงน้อยลงน้อยลงเห็นไหม อ่า อย่าพากันประมาท เนาะ เกิดมาเจ็บเกิดมาแก่เจ็บมาเกิดมาตาย เพราะฉะนั้น ตอนที่มีชีวิตอยู่เนาะ ในโลกมนุษย์นี้สิ่งที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าสอน เรื่องทานศีลภาวนาเนาะ นี่ อ่ะ อ่า เป็นการจาคะเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัว เห็นไหม อ่า เป็นองค์ปัญญาที่พระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาเลิศ สิ่งไหนที่ ไม่เกิดประโยชน์พระพุทธเจ้าก็ไม่พูดถึงจะเป็นความจริงก็ตาม เนาะเพราะนั้นสิ่งที่พระองค์สอนพระองค์พูด ย่อมเป็นหนึ่งเป็นสัจธรรมเป็นอันเดียวเป็นจริง เพียงแต่เราเดินตามปฏิบัติตามนะนั่นแหละเนาะ แค่นั้นแหละ เราก็ได้รับผลเนาะ ที่มี ความสุขความสงบนะ เห็นไหม ความเย็นใจเนาะ เดี๋ยวนี้ โลกเราเต็มไปด้วยคนบ้า ฮะ บ้าอะไรล่ะบ้าโลภ บ้าโกรธบ้าตัณหาราคะ บ้าอยากได้ อ่ะเห็นไหม วิ่งวุ่นกันอยู่ในสมองเนี่ยในความคิดเนี่ยเห็นไหม เออ มีแต่สิ่งร้อยลัด นะ เออในความยึดมั่นถือมั่นนี้ นะ เออเพราะฉะนั้น โรคจิตโรคใจเนี่ยมียาชนิดเดียว นะ ที่จะรักษาได้คือศีลสมาธิปัญญาเนาะ เรียกว่าธรรมะ อ่า เพราะฉะนั้นล่ะเราเนี่ย รักษาแต่วัตถุพัฒนาแต่วัตถุพัฒนาแต่กายแต่จิตใจเราลืมไป ลืมจิตลืมใจตัวเองเนาะ เออไม่ได้ฝึกฝน ฮะไม่ได้ให้อาหารที่ดีคือศีลธรรมหรือความสงบเลย นะ เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใดมีปัญญา มีเห็นเห็นโทษเห็นภัยของการเกิดนี้ของการแก่นี้ เนาะของการตายนี้ ก็จะเป็นผู้ที่ฝึกฝนเดินทางด้วยความไม่ประมาท ด้วยความมีสติมีศีลสมาธิปัญญาเนาะ ขอให้พวกเรา จงตั้งมั่น นะอยู่ในความที่เป็นกุศลทั้งหลายเนาะมีอะไรไหมน็อต
ขอโอกาสหลวงตาครับคำถามจากทางบ้านของคุณโดมครับ หลวงตาครับผมฝันว่าโดนคนจับมัดแขนขาผลักตกน้ำจึงอธิษฐานถึงคุณงามความดีบุญกุศลที่ทำมาขอให้รอดจากความตายแล้วก็ตื่นอยากทราบว่าเป็นลักษณะของจิตสุดท้ายของคนใกล้ตายไหมครับก่อนนอนผมนอนดูลมครับ
ลักษณะนั้นแหละ ขออนุโมทนาสาธุการ อ่านี่ ก่อนตอนใกล้จะตายเนี่ยเนาะ เออมันจะกลัวมันจะอึดอัด เนาะทุกคนเป็นอย่างนั้น แต่ถ้านิมิตขึ้นระลึกถึงความดี ที่เป็นกุศลที่เราทำไว้เรียกว่าสัญญาเห็นไหมเราทำบ่อยๆมันจะระลึกได้ อ่าเห็นไหม เราก็จะไปในทางที่เป็นกุศลไปในทางที่ดีนั่นเอง ถ้าจิตสุดท้าย นะเขาเรียกว่างัวปากคอกวัวปากคอก อ่าถ้าเกิดนิมิตเห็นสตาวุธเห็นไฟเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะลงอสู่อบายภูมิเรียกว่าเป็นทุกขตินั่นเองเนาะสาธุการ
คำถามจากคุณกิติพัชราครับกราบหลวงตาหนูเพิ่งเริ่มฝึกทำอานาปานสติได้หนึ่งเดือน ทำไปทำมาสงสัยว่าจริงๆแล้วเวลาเดินหรือล้างจาน สติเราควรอยู่ที่ไหนเกาะลมหรือเท้าเดินหรือมือล้างจานเจ้าคะ
ได้หมด ได้หมดเนาะตอนนั้นมีข้อมีความรู้สึกตัวมีสตินั่นเองเนาะแต่เมื่อสะดวกในการดูลมในลักษณะก็กลับมาสู่ลมได้เป็นพื้นฐาน แต่เวลาเราเดินครับเวลาสติจับที่เท้าเราก็ได้ นะเออและจับในกิริยาบถอยู่ในกายเรานั่นแหละเป็นผู้เฝ้าบ้านเป็นยามเป็นยามอย่าหลับยามเห็นไหมเดี๋ยวขโมยจะเข้าบ้านแค่นั้นแหละเนาะเออสาธุการ
จากคุณกนกกรครับกราบหลวงตาเจ้าค่ะเวลานั่งรู้สึกตัวโยกตัวสั่นต้องควรทำอย่างไรคะ
โอ้นี่แสดงว่าเริ่มมีกำลัง อ่านะ เขาเรียกว่า ปิติอีกแบบตัวหนึ่ง ปิตินี่มีหลายลักษณะนะไม่ใช่ว่าอ่าคนลุกสู้ซานะเออคนลุกนะเขาเรียกพลนาปิติ แต่ปิติที่ตัวโยกตัวคอนเนี่ยบางทีตัวยืดก็มีนะตัวใหญ่ก็มี อ่าเขาเรียกปิติโลดโผนบางทีเหมือนตัวจะลอยก็มี บางทีเนี่ยเหมือนแผ่นดินไหวก็มีเนาะเพราะนั้นเป็นความรู้สึกของจิตเนาะเพราะฉะนั้นเราสังเกตแล้วก็กลับมาสู่ลมเบาๆเนาะแค่ตามรู้ตามดูอนุปัสสีขอสาธุการได้ทำเป็นสวาวธรรมของปีติเนาะ เออวันนี้ก็สมควรเนาะตั้งใจรับพร <coughs> ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะจะมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปรรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวารณาสี ริสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะ ลังสาธุ